พรุ่งนี้แม่มีงานที่อ่างทองนะมาเจอกันที่วัดชัยโยอ่างทองนะคะ 2 ทุ่มนะคะ งาน ของดีนะคะ ของดีงานของดี ที่วัดชัยโยอ่างทองนะคะพรุ่งนี้มาแสนดีมาทางนี้ลูก กำลังสนใจ ช่วงนี้คือแบบว่า คานเก่งมากปีนเก่งมากใครชอบปีนคะวันนี้ปีนบันไดแล้วนะแสนดีอะ แสนดีเขาปีนบันไดแล้วนะพี่ๆ advance มากเลย อ๋อพ่อปิดไปแล้วเหรอคะ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ แล้วโทรศัพท์หนูอยู่ไหนคะลูก สวัสดีนะคะ นี่ไงคุณแม่ด้วย เอ๋ อ๋ออยากดูข้างในเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ มีอะไรให้หนูรื้อได้บ้างคะ ตื้อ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  หืม แป๊บนึงนะทุกคน โตไวใช่ วันนี้เขาปีนบันไดอ่ะแล้วเขาก็แบบปีนทีละขั้นทีละขั้น จะเอาล่ะคะจะเอาอะไรลูก เล่นไม่ได้อันนี้มันคือไฟนะคะ มันคือไฟนี่อันนี้ ว้าว วัน จู โทรศัพท์หนูอยู่ไหน โทรศัพท์แสนดีอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะไม่อยู่ตรงนี้
นี่ไงโทรศัพท์แสนดีที่อยู่ตรงนี้อยู่ไหน
เอารีโมทไปก่อนไหม
รีโมทแสนดีอยู่ไหนคะ เออแสนดีมีรีโมทของตัวเองด้วยนะพี่ๆนี่ไง แสนดีมีรีโมทส่วนตัวนะคะ <laughs> กดช่องอะไรดีคะลูก ฮะ กดช่องอะไรดี สวัสดีค่ะแสนดีจะขึ้นนอนแล้วค่ะใกล้แล้ว ใกล้จะเข้านอนแล้ว อือหืออ๋อรู้ได้ไงว่ากดทีวีนั่นน่ะ พ่อ เนี่ยเขาหันไปที่ทีวี <laughs> โอเคโอเค โอ้โหมันสูงมากเลยค่ะ <laughs> กดทีวี กดฝั่งนั้นเหรอ ใช่ไหมคะ อ่ะขอดูช่อง ช่อง33หน่อยค่ะ ช่อง31มีไหม หรือว่าเอาเป็นช่อง23ค่ะ กดอ้าวกินซะแล้ว <laughs> หน้าเหมือนจุนพ่อมากเลยใช่ไหมคะ คุณปู่เมื่อกี้ไปบ้านคุณปู่มาแล้วไปหาคุณปู่มาแล้วไปกินเนื้อทอดกันมา วันนี้ฝนจะตกแล้ว พรุ่งนี้ใครอยู่อ่างทองมาเจอแม่ได้นะคะพรุ่งนี้แม่ไปงานที่วัดชัยโยนะคะ 2 ทุ่มนะ วัดชัยโยจังหวัดอ่างทอง บ๊ายบายพี่โซมานะคะ <laughs> อะไรเหรอ <laughs> สันนี้เห็นอะไร
มันมีใครมันมีใคร
ไม่มี อ๋อมีรถ อ๋อมีกระรอกที่รัก
อืม
มีกระรอก ไหนวิกเตอร์มาเปล่าแสนดี วิกเตอร์มาไหมคะ ฮะ พี่วิกเตอร์มาหาหนูไหม <laughs> 10 เดือนแล้วค่ะ อีก2 เดือนก็จะขวบแล้วไวมากเลย ที่วัดชัยโยพรุ่งนี้มีงานเป็นงานโอท็อปนะคะ พรุ่งนี้เป็นงานโอท็อป ฟันหักไหมเนี่ย เป็นรีโมทยางค่ะเป็นยาง <laughs> กระดึบกระดึบ ผมดำมากใช่ ผมหน้าเยอะมาก <laughs> อ้าว โอ้โหกินลึกมากเลยลูก เดี๋ยวก็อ้วก มาเดินมาลูก ช่วงนี้กำลังคันฟันค่ะ ช่วงนี้แบบเขากัดฟันดังกึดกึดกึดเพราะว่า ฟันข้างบนโผล่มาแล้วนะคะ ฟันข้างล่างนี่คือโผล่มาเต็มที่แล้วเหลือ ฟันข้างบนนี่กำลังแบบขาวๆมาแล้ว กัดฟันแบบเสียวฟันเลยอะดังกึดกึดกึด ตื้อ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  ชอบอะไรคะ ชอบอะไรอะ
ขน
อ๋อชอบขนเหรอ
ขน ขนขา
ขนขาพ่อเหรอ
เนี่ยขนขา
โอ้ ขนขาพ่อเป็นไงคะ บายบาย บายบาย ฮะ เอาอะไรคะ มีนกอยู่หน้าบ้านเราไหมคะลูก หึ มีนกอยู่หน้าบ้านเราไหม เริ่มง่วงแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะพาขึ้นไปข้างบนแล้ว เริ่มง่วงแล้วค่ะ เริ่มจะง่วงแล้ว จ๋าไปเลยไหมไปเลยไหมคะ ไปเลยไหมคะ จ้ะไป